สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่กลับมาที่สิ เราจะมาเล่นเกม Arrow Quest กันนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเกม อุ้ย เป็นเนมเป็นเกมแนวไอดอลธรรมดาธรรมดาครับผม พูดอย่างนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ไม่มีเนื้อเรื่อง ไม่มีเนื้อเรื่องเลย <laughs> ก็คือเปิดฉากมาปุ๊บก็อย่างที่เห็นนี่เลยครับผม แต่ว่าคือนั่นแหละนะ มีการ มีการเสริมนะ เห็น เห็นคนยิงธนูอีกสองคนด้านข้างไหมครับผม เออ นั่นแหละ จริงๆแล้วตอนแรกยังไม่มีนะ ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเลย เล่นไปหลายวันอยู่นะ กว่าจะโผล่มาได้หนึ่งคน เออ ต้องผ่านมันหลายด่านเลยนะ เออ มาก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เนี่ย เปิดฉากมาก็นี่ ลุยบอสกันเลย ก็เป็นเกมแนวไอดอลธรรมดาเนาะ ถ้าเกิดอยากได้ทรัพยากรมากขึ้น ก็ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อที่จะได้ทรัพยากรมากขึ้น แต่เท่าที่เห็น อย่างที่เห็นแพ้ ถ้าเกิดเสริมความแข็งแกร่งครับผม มีอยู่อันนึงที่แบบว่าได้ผลอย่างรุนแรงคือด้านบน potion ครับผม มีอยู่สามอันนี้ครับผม อันแรกเพิ่มพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเพิ่มเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สามเพิ่มพลัง ไม่ใช่เพิ่มความเร็วในการโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามอัน สิบห้า นาทีหมดเลยครับผม อืม นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นนะผม ดีที่สุดแล้วอันนั้นอ่ะ อืม ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้ก็ดู ดูไอ้นี่ไปเรื่อยๆเลยนะ ดูไอ้นี่โฆษณาไปเรื่อยๆเลยครับผม อ่า ประมาณนั้น อีกอันนึงครับ นี่ ก็คือถ้าเกิดมีเงินเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ เสริมพลัง อัปเกรดทีละสิบ ทีละห้าสิบเนาะ เออ ทำนองนี้ ก็ทำตาม quest ไปครับผม quest ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็มีอย่างนี้ครับผม วนเวียนอยู่ตรงนี้ ก็คือมาเสริมพลังตรงนี้ กดกระจะปอง อ่า ก็อย่างที่เห็นนะผม เขาอยากได้ไอ้นี่ เสื้อกออุ้ยแพ้อีกแล้ว ก็กดไปเลย เพราะผมมีเงิน ก็เนี่ยครับผม เสริมพลังตรงนี้ กดกระจะปอง ฆ่า monster ครับผม อ่า โอ้ย กดผิด มันไม่มี claim all เนาะ ลืม อ่า ก็นี่ครับผม มีอยู่แค่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เนี่ย พวกอาวุธอะไรพวกนี้เราสามารถเพิ่มเลเวลได้ อ่า แต่ละเกมก็จะใช้ไม่ใช้คำศัพท์ไม่เหมือนกันเนาะ เพิ่มเลเวล ไอ้นี่สลายของอะไรทำนองเนี่ยนะ เออ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกันหมดครับผม อืม มันก็ลงเอยที่เดียวกันหมดเหมือนกัน ก็เกมแนวแนวไอดอลธรรมดาเลยครับ อืม ก็เนี่ย quest ก็มีให้เห็น quest ประจำวันตรงนี้เนาะ ก็คือผ่านด่าน ผ่านด่านกดกระจะปองลง dungeon อืม กดกระจะเออ แล้วก็ เออ นั่นแหละครับผม แค่นั้นเลย ผ่านด่านเปิดกระจะปองกด dungeon ครับ เออไม่ใช่อีก ผ่านด่านกดกระจะปองลง dungeon แค่นั้นเลยครับ อืมฮึ อืม เพิ่มไป อืมอืมอืมเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับผม อัปเกรดไปเรื่อยๆ แล้วก็กดกระปอง อืม แล้วก็ฆ่า monster เออ มาลง dungeon กันดีกว่าโอ้ย เออ ใช่ซื้อของ ตอนนี้ก็มีของฟรีให้เนาะ แล้วก็ยี่ห้าครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้ยี่ห้าก็ดู ad ไป แล้วไอเนี่ยไอ ad เนี่ยมันจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมง อ่า มาที่สอง รูปประตูเขียนอยู่เนาะ dungeon อืม ลุยกันเลยครับ dungeon หาเงินก็ประมาณนี้ฮะ ทุกเกม พูดยังไงดี ต้องบอกว่าทุกเกมมีหมดเลยนะ หาเงินเนี่ย dungeon dungeon ลงหาเงิน อืม นี่คือ dungeon แรก ครับผม ตันแล้ว อืม โอ้โห ประมาณนี้ครับ อืม เรื่องอาวุธเดี๋ยว เรื่องอาวุธเดี๋ยวผมค่อยไปดูไปพูดอีกทีหนึ่งเนาะ เออ มา ยังมี dungeon อีกสองอันให้ลง หาเงิน อันนี้ dungeon หาเพชร อืม อืม อุ้ยแพ้ เฮ้ยจริงดิ แพ้เหรอ โอ้แพ้ เลือกเลือกด่าน เดี๋ยวก่อนนะ เอ่ม เดี๋ยวก่อนนะ มันเลือกด่านยังไงแล้วนะ ลืม auto skill ผมจำได้ว่ามันมีให้เลือกด่านอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะ เลือกด่านยังไงแล้วล่ะนี่ ลืม อืม อืม ผมจำไม่ได้ ผมจำได้ว่ามันมีให้เลือกด่านอยู่อะ เออ Exit Dungeon Level ยี่สิบแปด Neon Skeleton ไม่ได้ เฮ้ย ฮะ โอเค มาลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เพชรแดง อันนี้ก็ไป ไป ไป เอา เอาไปนี่เหมือนกัน ไปอัปเกรดเหมือนกัน ก็ สรุปก็คือเกมนี้ เอาไปอัปเกรดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับผม อืม ประมาณนั้น ฮะ แปลกมาก ผมจำได้ว่ามี มีวิธีการเลือกด่านอยู่นะ ฮะ แปลกจัง อุ้ย แพ้เหมือนกันอันนี้ เลือกด่านยังไงแล้ว กดมั่วสิ กดมั่วๆ ไม่ ฮะ เฮ้ย คือมันมีให้เลือกด่านอยู่อะ แล้วมันมีสไวป์ด้วย เลือกด่านไม่ได้ Exit แปลกมากผม ผมจำได้ว่ามันมีให้เลือกด่านอยู่นะ อืม แต่ก็ช่างมันครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เอา armor ใช่ไหม อ่า กดไป อืม ก็เมื่อกี้ได้หินแดงมาใช่ไหม เออ หินแดงก็อยู่ตรงนี้ครับผม อัปเกรดเหมือนกัน แต่ว่าเป็น special เนาะ นี่ก็มีให้อัปเกรดก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครอยากอัปเกรดแบบไหนครับ ซึ่งผมเอาอันนี้ไปแล้วกันนะ เออ พลังโจมตีแรงขึ้นหน่อยนึง แล้วอันนี้ เออ ก็คือถ้ามันจะมีให้ผ่านด่านอยู่นะ แรงอยู่ตรงนี้ เออ เนี่ย สู้กับ สู้กับบอส ผ่านด่านนะผม ถ้าเกิดผ่านด่านได้ ก็จะมีรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรู โดนตบทีเดียวตายเลย อย่างที่เห็น เออ เนี่ย ถ้าเกิดผ่านใช่ไหม อันนี้ก็จะโผล่ออกมา แต่ตอนนี้คือมีแค่นี้นะ อืม ครับผม ก็นั่นแหละนะ อันต่อไปกันดีกว่าครับผม มาคุยเรื่องอาวุธกันนะ อืมฮึ คืออาวุธเนี่ยมันมีแรงอย่างนี้เนาะ มันก็ต้องดูที่กาจะปองครับผม กาจะปองมันจะมีเลเวลอยู่ นี่ สูงสุดอยู่ที่เลเวลสิบ แล้วเกรดที่สูงที่สุดของอาวุธคือ arcane เนาะ เออ โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ คือถ้าเกิดจะได้อาวุธ arcane อะ มันต้องโชคดีจริงๆครับผม ถึงจะได้มันมา เออ ก็คืออาวุธนะ อย่างที่เห็นเลยครับผม Arcane ถ้าเกิดได้ Arcane มาเนี่ย เนี่ย ต่างกันเยอะนะ ดูตัวเลขตรงนี้ครับผม เนี่ย บวกสามร้อยสี่ สามร้อยสี่สิบหกกับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์ต่างกันเยอะมากนะ แล้วพลังโจมตีก็เนี่ยสามร้อยหกสิบห้า กับสองร้อยเก้า เก้าสิบแปด ครับผม สรุปคือเกมนี้ไม่ต้องสนใจเลเวลครับ สนใจเกรดก็พอ สนใจ rank ก็พอครับ อืม ถ้าเกิด rank สูง อาวุธแรง เหมือนกันหมดเลย ชุดเกราะด้วย อุ้ย ชุดเกราะด้วยครับผม อืม rank สูงกว่า อาวุธแรงกว่า skill เหมือนกัน rank สูงกว่า แรงกว่า อ่า ยิงช้ากว่าด้วย เออ แล้วก็นี่ครับผม ไอ ไอ ไอคนที่อยู่บนป้อมของของผมทั้งหลายแหล่ อันนี้เหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันตรงที่เลเวลครับ อ่า ก็คือไอ้ตรงนี้นะ rank สูงกว่า แรงกว่าจริง ยิงเร็วกว่าจริง แต่ถ้าเกิด rank ต่ำ เลเวลสูงกว่า ก็ยิงเร็วกว่า แรงกว่าเหมือนกัน อย่างเช่นน้องหมีตัวนี้กับแอโร่ของผมตัวนี้ อ่า ใช่ไหม นี่ครับผม ดูพลังโจมตีนี่ร้อยสามเอ้ยร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีสอง สองวิ อันนี้หนึ่งจุดแปดวิ อืม เออ อันนี้ก็ยังเร็วกว่าเนาะ แต่ว่าอันนี้ตีแรงกว่าเยอะเลย ส่วนอันนี้คนละเรื่องเลย ถ้าเกิด ถ้าเกิด rank สูงกว่า เลเวลเท่ากัน เนี่ย คนละเรื่องเลยครับผม เนี่ย เนี่ย พอมา epic ปุ๊บ คนละระดับกันเลย เลเวลหนึ่งกับเลเวลสอง โอ้โห ครึ่งครึ่งกันเลยทีเดียว โอ้ นั่นแหละนะ ก็อันนี้ก็คือมีต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดอยู่ระดับเดียวกันครับผม แต่ถ้าเกิดเลเวลตัวที่ระดับต่ำกว่า แล้วเลเวลสูงกว่า เออ ก็จะตีแรงกว่าเนาะ เออ ก็คือมีแค่อันนี้เลยครับผม อ่า เกมนี้ก็หมดแล้ว ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว เออ ก็ถ้าเกิดจะให้ผมพูดก็เป็นเกมฆ่าเวลาดีๆเกมหนึ่งครับผม เหรอ <laughs> คือเป็นเกม idle ธรรมดาธรรมดาเกมหนึ่งอะแหละเออถ้าเกิดใครคิดถึงอยากเล่นเกม idle ที่หน้าตาแปลกๆใหม่ๆ ก็มาเล่นเกมนี้ได้ครับผม อืม ก็สำหรับเกมนี้ก็นั่นแหละครับผม ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ใช่ ผมลืมพูดอีกอันนึง ตรงนี้ครับผม นี่ตัวที่สามนะ ถ้าเกิดผมอยากได้คนที่ยิงธนูในป้อมของผมเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ต้องผ่านด่านสามสิบขีดสิบสองก่อน ซึ่งตอนนี้ผมอยู่สิบแปดขีดสิบเอ็ดคนละเรื่องเลย อันที่สี่นี่ห้าสิบขีดหนึ่ง คนที่ห้าสิบหนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง บอกเลย ชาติหน้า อืม รู้สึกว่ามันยังมี อ๋อมี companion เนาะเออ ก็เนี่ยครับผมไอ้ companion นี่แหละครับผม อืม เอ้า โอ้มาอัปเกรดกันเห็นเห็นตรงนี้ โอ้เลเวลสามโอ้โห ตีแรงขึ้นเยอะ ครับผม ตอนนี้ไอ้หมอนี่เก่งกว่าแล้ว ครับผม อันนี้ผมต้องมาใส่ตัวนี้ นี่ เปลี่ยน ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มาลองหน่อยเผื่อที่อาจจะผ่าน อ่าฮะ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 โอ้ โอ้ หมดกัน นี่แค่ wave แรกเองนะเนี่ย เฮ้ย ผมจำได้จริงๆนะว่ามันเปลี่ยน มันเลือกด่านได้ เลือกให้ไปด่านต่ำกว่านี้ได้อะ งงมาก ทำไมเลือกไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ อืม แต่ก็นั่นแหละครับผมสำหรับเกมนี้ I Arrow Quest ครับผมก็ไว้แค่นี้ครับ แล้วไว้ก็เจอกันเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ